ทางเพจ Facebook ของ CVC กลางบางซื่อศูนย์ฉีดกลางที่บางซื่อ
อื
เขาได้มีการโพสต์รายละเอียดนะคะก็บอกว่าสำหรับคนที่ยังตั้งคำถามอยู่ว่าวัคซีนซิโนแวค2เข็มที่ฉีดไปแล้วเนี่ย
ม อืม
แล้วจะได้เข็ม3เมื่อไหร่ถ้าหากยังไม่สามารถจะรู้ได้ว่าตัวเองติดต่ออะไรยังไงไปฉีดได้ที่ศูนย์เนี่ยที่กลางศูนย์สถานีกลางบางซื่อพี่โอแต่ว่าคุณผู้ชมคะเขาจะเริ่มให้ลงทะเบียน
อืม อืม อืม
วันที่7ตุลาคมที่จะถึงนี้
อืม
เป้ง9โมงเช้าเข้าไปจองคิวผ่านระบบเครือข่ายโทรศัพท์มือถือค่ะ เราจะแจ้งข่าวให้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวค2เข็มได้รับทราบกันก่อนค่ะพี่โอคะหลายคนบอกว่าบางคนได้ถูกตามว่า คุณสามารถที่จะไปฉีดเข็ม3หรือว่าแอสตราเซเนกาได้แล้วมีการนัดที่ไหนที่ไหนแต่ว่าบางส่วนเนี่ยไม่ได้มีการนัดเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีการลงทะเบียนแล้วก็ลงไปฉีดในเขาเรียกว่าระบบของสาธารณสุขปรากฏว่าหลายคนถามอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะสามารถไปลงทะเบียนได้หรือไม่
อืม ครับ อืม อ่า
ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางเพจ Facebook ของ CVC กลางบางซื่ออันนี้
CVC กลางคืออะไร
ก็คือศูนย์ฉีดกลางที่บางซื่อ
อืม
เขาได้มีการโพสต์รายละเอียดนะคะก็บอกว่าสำหรับคนที่ยังตั้งคำถามอยู่ว่าวัคซีนซิโนแวค2เข็มที่ฉีดไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วจะได้เข็ม3เมื่อไหร่ถ้าหากยังไม่สามารถจะรู้ได้ว่าตัวเองติดต่ออะไรยังไงไปฉีดได้ที่ศูนย์เนี่ยที่กลางศูนย์สถานีกลางบางซื่อพี่โอ
อืม อืม
แต่ว่าคุณผู้ชมคะเขาจะเริ่มให้ลงทะเบียน
อืม
วันที่7ตุลาคมที่จะถึงนี้
อืม
เป้ง9โมงเช้าเข้าไปจองคิวผ่านระบบเครือข่ายโทรศัพท์มือถือค่ะ
ตาหลก
ฮะ
ตาหลก
ตลกเหรอเพราะ
ตาหลก
เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามพี่โอว่าตลกเรื่องอะไร
อ้าว ว่ายังไง
จองคิววันที่7 9โมงเช้าคุณผู้ชมไปจองในระบบโทรศัพท์มือถือได้
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่31ตุลาคมนะคะก็ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็ระบุชัดเจนในการฉีดเนี่ยไปที่ประตู2ประตู3ประตู4คือสรุปสุดท้ายเนี่ยคือไปกองกันอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อสำหรับคนที่จะฉีดเข็ม3แล้วก็ได้แอสตราเซเนกาแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงก็คือว่าจะต้องเป็นผู้ที่ฉีดซิโนแวคครบ2เข็มไปก่อนวันที่31กรกฎาคม
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเขาคำนวณแล้วล่ะว่าภูมิจะลดลงเพราะฉะนั้นคุณจะได้เข็ม3แต่ต้องไปลงทะเบียนที่นี่แล้วไปฉีดที่นี่
Walk in ไม่ได้ ให้ลงทะเบียนเท่านั้นและไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
และคนที่ได้วัคซีน2เข็มมันอยู่ที่ไหนบ้างล่ะ ทำไมต้องให้คนที่ถูกจะฉีดวัคซีน เดินมาที่สถานีกลางบางซื่อเท่านั้นล่ะ แล้วสถานีกลางบางซื่อของใครอ่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วทำไมไม่กระจายไปที่โรงพยาบาลไม่กระจายไปศูนย์สุขภาพไม่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆให้ครอบคลุมคน3 ล้านกว่าคนล่ะ ISS อ่ะ
3.2 ล้านด้วยพี่โอคนที่ฉีดซีโนแวคครบ2เข็มอะส่วนใหญ่
ไหนๆก็จะเยียวยาเขาก็กระจายเขาไปสิทำไมต้องดึงเขากลับมา หรือว่าที่สถานีกลางบางซื่อมันมีทองคำจึงดึงคนเป็นล้านให้มาขุดทองกันที่สถานีกลางบางซื่อ
เอาเขาอาจจะบอกว่าที่นั่นมีการบริหารจัดการที่ดี ไม่แออัดยัดเยียด
แล้วที่อื่นไม่ดีหรือไง ที่อื่นที่ไม่ดีหรือไงนี่ฉีดวัคซีนกันมาปีกว่าๆแล้วมันมีที่เดียวที่ดีคือสถานีกลางบางซื่อหรือไงครับท่าน
จริงๆอ่ะความรู้สึกก็คือเวลาเขาฉีดซีโนแวคเนี่ยเขาไปได้ที่อื่นเนี่ยคือกระจายซีโนแวค2เข็มได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเข็ม3เนี่ยควรจะกระจายได้เช่นเดียวกัน
วัคซีนซิโนแวค2 เข็มไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพที่เดียวครับท่าน มันอยู่ที่ต่างจังหวัดมันอยู่ที่อำเภอต่างๆมันอยู่ที่ตำบลต่างๆมันอยู่ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลน่ะ
แต่ดิฉันเชื่อว่าในต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีการลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมแล้วก็สุดท้ายส่วนใหญ่คนที่อยู่ในระบบหมอพร้อมเนี่ยเขามีการแจ้งให้ไปฉีดตามสถานที่ต่างๆแต่อันนี้เนี่ยก็คือเป็นบางส่วนที่ยังมีคำถามว่าเอ๊ะยังไม่ตามฉันสักที
โรงพยาบาลที่คุณส่งซีโนแวคไปให้เขาฉีดล่ะ
เขารู้เขามีข้อมูล
ก็กระจายออกไปให้โรงพยาบาลเหล่านั้นเขาฉีดตามหาคนที่ฉีดสิ
ใช่ใช่ เดี๋ยวรอทีละขั้นทีละตอนนี่เป็นการตั้งคำถามจากเรานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากนับตอนนี้แล้วนะคะมีข้อมูลล่าสุดว่ามี3จังหวัดในประเทศไทยเท่านั้นค่ะที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มให้ประชากรในพื้นที่แล้ว
ครบกี่เปอร์เซ็นต์
ครบ 50%
คือ
กรุงเทพมหานคร ภูเก็ตและพังงา
กรุงเทพมหานครภูเก็ตพังงานี่ครบ 50% ของจำนวนประชากร
2 เข็ม 2เข็มละ
และที่เหลือล่ะ
ที่เหลือยังไม่ถึง
ในกรุงเทพมหานครไม่นับชิโนแวค2 เข็มนะ สมุทรสาครไม่นับ ชิโนแวค2 เข็มนะจริงๆสมุทรสาครควรจะเต็ม
ก็ ควรจะฉีดครบได้แล้ว
ควรจะฉีดครบได้แล้ว
นะคะนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติม